เด็กๆอยู่ไหนเด็กๆอยู่ไหน อยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะอ๋อเด็กๆอยู่ตรงนี้นี่เองสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้นะคะพบกับคุณครูหน่อยอีกแล้วค่ะ วันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆไปอ่านหนังสือแล้วก็ไปเขียนหนังสือกันค่ะ เด็กๆอยากเขียนกับคุณครูหน่อยไหมคะ อ่าถ้าเด็กๆอยากจะเขียนกับคุณครู เตรียมหนังสืออ่านไทยแล้วก็คัดไทยมาพร้อมเลยค่ะและตามคุณครูหน่อยมาเลยนะคะ ค่ะมาเลยค่ะเด็กๆเด็กๆหยิบหนังสือมาแล้วเปิดที่หน้ายี่สิบเก้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านทบทวนกันค่ะ หน้านี้นะคะจะเป็นการอ่านคำ และประโยคจากภาพต่อไปนี้นะคะ มาดูเลยค่ะว่ามีภาพอะไรบ้างและอ่านว่าอย่างไร ภาพแรกนะคะเด็กๆอันนี้เป็นภาพอะไรคะ ภาพนา อ่าและคำที่อยู่ข้างล่างอ่านว่า นออานา เด็กๆอ่านตามเลยนะคะนออานา ต่อไปค่ะภาพนี้คือ งาถูกต้องค่ะ แล้วคำว่างาสะกดยังไงนะ งออางา อ่าเก่งจังเลยงออางาต่อไป ภาพนี้คืออะไรคะ ภาพลาค่ะคำว่าลาก็คือลออาลา อีกครั้งค่ะลออาลาเก่งมากค่ะ ต่อไป มาดูสิคะ ภาพนี้ก็คือ มี ใครมายืน แล้วก็ดูอะไรอยู่นะ อ่ามีผู้ชายคนนี้มายืนดูตรงนี้ก็คือนา เดี๋ยวเรามาอ่านคำข้างล่างกันค่ะว่าคืออะไรนะคะอ่านตามเลยนะคะ ออาอา มอามา นออานา อ่านว่า อา มานา อ่านอีกครั้งค่ะอามานาโหเก่งมากเลยต่อไปค่ะ หน้านี้เด็กๆเห็นอะไรคะ มีปูใช่ไหมคะปูมันอยู่ตรงไหนนะอยู่ในนา มาดูคำข้างล่างกันค่ะ นออานา ออาอา มออีมี บออูปู อ่านว่าอะไรคะ นา อา มี ปูโอ้โหเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาอยู่ภาพต่อไปนะคะ ภาพต่อไปก็จะมีใครนะ เด็กๆคิดว่าคือ ตา และคนนี้คือใครคะ คนนี้ก็คือ ปิติค่ะ มาดูสิคะ ปิติทำอะไร อ่า มาอ่านตามคุณครูค่ะ ปออิปิ ตออิติ ปิติ มออามา หออาหา มาหา ตออาตา ปิติ มาหา ตา อ่าอ่านอีกครั้งค่ะเด็กๆ ปิติ มาหา ตา อ่า ต่อไปค่ะ ภาพต่อไปนะคะ ภาพนี้จะเป็นตา ตาเป็นอะไรคะ อ๋อ ตาแสดงว่าตาเป็นแผลที่มือแน่เลย เอาอะไรมาทาคะ อ่า เอายามาทาใช่ไหมคะ อ่า เรามาอ่านข้างล่างกันค่ะ ตออาตา สออาสา ตาสา ทออาทา ยออายา ตาสา ทายา อ่านอีกครั้งค่ะ ตาสาทายา โอ้โห เก่งมากเลย ให้เด็กๆไปฝึกอ่านทบทวนอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ ไปหยิบหนังสือแบบฝึกหัดไทยมาเลยนะคะ แล้วเปิดหน้าที่สิบแปดเลยค่ะ เรามาดูกันว่าหน้าที่สิบแปดให้เด็กๆทำอะไร อ่า อ่านตามคำคุณครูนะคะ อ่านคำสั่งตามค่ะ คัดพยัญชนะและเขียนเติมพยัญชนะที่ขาดหายไปตามลำดับ คัดพยัญชนะและเขียนเติมพยัญชนะที่หายไปตามลำดับ อ่า คัดตัวแรกเลยนะคะเด็กๆ ชอช้างค่ะ เริ่มจากม้วนหัวเลยค่ะ ต่อไปเด็กๆก็คัดชอเชอก่อนนะคะ อ่า เรามาดูกันค่ะว่า มีตัวพยัญชนะอะไรที่มันหายไป ชอช้าง แล้วอะไรคะ ต่อจากชอช้าง ตัวอะไรคะ ชอ ซอโซ่เก่งมากค่ะ ซอโซ่อ่าเริ่มจากม้วนหัวค่ะเด็กๆ ม้วนหัวโค้งขึ้นแล้วก็หยักลง โค้งขึ้น โค้งมาหาตรงนี้นะคะเด็กๆ ลากตรงลงมาค่ะ ลากทับเส้นแล้วก็ลากตรงขึ้นไป ลากหางค่ะ ต่อไปค่ะ แล้วก็มาคัดคำ คัดตัวพยัญชนะ ต่อไปค่ะ อันนี้คือตัวซอโซ่ค่ะเด็กๆ คัดซอโซ่ค่ะ อ่า ต่อจากซอโซ่ก็คือ ชอเชอ อ่า แล้วตัวอะไรหายไปคะ ซอโซ่ ชอเชอ แล้วก็ตัวอะไรคะ ยอหญิง ถูกต้องค่ะ เด็กก็เขียนยอหญิงเลยค่ะ ม้วนหัว อ่า เขียนยอหญิง ต่อไปค่ะ ต่อไปเด็กๆก็คัดตามรอยประยอหญิงก่อนค่ะ แล้วตัวอะไรคะ ต่อประตัก อ่า เรามาดูว่า ยอหญิงและตัวอะไรหายไปคะ ดอชฎา เก่งมากค่ะ เด็กๆก็เขียนดอชฎาลงไปเลย ค่ะ มาดูแถวสุดท้ายจะมีตัวอะไรคะ ทอมนโท เด็กเขียนทอมนโทก่อนเลย อ่า เรามาดูว่า ก่อนที่จะมีตัวมนโทจะมีตัวอะไรนำหน้าและข้างหลังคืออะไรคะ ตัวอะไรคะเด็กๆ ทอฐาน เก่งมากค่ะ ถอฐานเลยนะคะ อ่า เด็กๆเขียนถอฐานค่ะ ถอฐาน ก่อนทอมนโท ทอมนโทแล้วตัวอะไรต่อไปคะ ทอ ทอผู้เท่า เก่งมากค่ะ เขียนเลย เสร็จแล้วเด็กๆก็ไปฝึกเขียนได้นะคะ เด็กๆจะเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ครูหน่อยบ๊ายบายไปก่อนนะคะ